คดีดังเสกโลโซจากอดีตร็อกเกอร์สู่วันพิพากษาจำคุกจริง บทเรียนชีวิตคนดัง ปมกฎหมายและผลกระทบต่อครอบครัว นักร้องดังโพสต์ถึงลูกทั้งน้ำตา ฝากเงินฉุกเฉินไว้ให้ในวันที่ต้องห่างกัน เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการบันเทิง และแฟนเพลงทั่วประเทศ โดยเฉพาะกับเหล่าแฟนคลับของร็อกเกอร์ขวัญใจมหาชน อย่างเสกโลโซหรือชื่อจริงนายเสกสรรสุขพิมาย หลังจากที่คดีของเขาได้ยืดเยื้อมายาวนานกว่า 6 ปี นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ในวันที่ 31 ธันวาคม 2560 ซึ่งเป็นวันที่หลายคนยังจำกันได้ดี เพราะเป็นข่าวดังข้ามปีที่สร้างความตกตะลึงให้กับสังคม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เข้าจับกุมตัวเสกโลโซที่วัดเขาขุนพนม เนื่องจากมีพฤติกรรมใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าในงานคอนเสิร์ต และงานบุญที่จัดขึ้นภายในวัดโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นความผิดฐานพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่มีเหตุอันสมควร ในระหว่างการจับกุมเสกโลโซได้แสดงท่าทีขัดขืน ไม่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวโดยดี พร้อมทั้งมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ของตัวเอง ทำให้คลิปเหตุการณ์ดังกล่าวแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วบนโลกออนไลน์ สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเกี่ยวกับพฤติกรรมของเสกโลโซ และการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในขณะนั้น หลังจากการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสกโลโซ ไปตรวจปัสสาวะและพบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย จึงแจ้งข้อหาเพิ่มฐานเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้า โดยไม่ได้รับอนุญาตอีกหนึ่งกระทง หลังจากนั้นคดีของเสกโลโซได้ถูกนำขึ้นสู่ศาล และมีการสืบพยานอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้จำคุกเสกโลโซ เป็นเวลารวม 2 ปี 9 เดือน แต่เจ้าตัวได้ใช้สิทธิอุทธรณ์และยื่นฎีกาต่อเนื่อง โดยทนายความของเสกโลโซได้ยื่นขอประกันตัวระหว่างต่อสู้คดี จนกระทั่งในวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ให้จำคุกเสกโลโซรวม 2 ปี 12 เดือน 20 วัน โดยไม่รอลงอาญา ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องถูกคุมขังในทันที ไม่สามารถรอการลงโทษเหมือนบางกรณี ที่ศาลจะเห็นควรให้โอกาสกลับตัวกลับใจนอกเรือนจำ คำพิพากษาครั้งนี้ถือเป็นบทสรุปของคดีความที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน โดยศาลพิจารณาจากพฤติกรรมที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่า เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายหลายประเด็น ทั้งการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ การขัดขวางเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่และการเสพยาเสพติด แม้ทนายความฝ่ายเสกโลโซจะพยายามต่อสู้ด้วยเหตุผลหลายประการ เช่นการนำหลักฐานทางการแพทย์มายืนยันว่าขณะเกิดเหตุ เสกโลโซมีอาการเครียดจากปัญหาส่วนตัวและสุขภาพจิต และไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใคร แต่ศาลเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่สามารถยอมรับได้ภายใต้กฎหมาย อีกทั้งเสกโลโซยังเป็นบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงและมีแฟนคลับจำนวนมาก การกระทำของเขาจึงอาจสร้างค่านิยมที่ไม่ถูกต้องต่อเยาวชน หลังคำพิพากษาดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป เสกโลโซได้แสดงออกถึงความเป็นห่วงครอบครัว โดยเฉพาะลูกทั้ง3คนผ่านการโพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัว พร้อมกับการมอบเช็คเงินสดรวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาทให้กับลูกๆ แต่ละคนเพื่อเป็นทุนการศึกษาและเงินฉุกเฉินในยามที่ตนไม่สามารถดูแลได้ด้วยตนเอง ข้อความที่เสกโพสต์มีเนื้อหาตัดพ้อแต่ก็แฝงไปด้วยความรักและความห่วงใยที่มีต่อลูกๆและครอบครัว ซึ่งทำให้แฟนคลับจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจทั้งเสกและลูกๆอย่างล้นหลาม บางคนถึงกับตั้งแฮชแท็ก Save เสกโลโซในโซเชียลมีเดีย เพื่อให้กำลังใจศิลปินคนโปรดของตน ทางด้านเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงและคนใกล้ชิด ก็ได้แสดงความเป็นห่วงและส่งข้อความให้กำลังใจต่อเสกโลโซ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาอย่างคุณการวิภากรที่โพสต์ข้อความว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันกับลูกๆจะอยู่ข้างเสมอ ขอให้เสกเข้มแข็งและอดทนต่อทุกอย่างที่กำลังเผชิญ รวมถึงเพื่อนศิลปิน นักร้องรุ่นน้อง และแฟนเพลงจำนวนมากที่ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวระบุว่า ถึงเวลานี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เสกและครอบครัว เชื่อว่าความเข้มแข็งจะพาให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ ในขณะเดียวกัน ประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ คือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับวงการดนตรีและแฟนคลับของเสกโลโซ เนื่องจากตลอดเวลากว่า2 ทศวรรษที่ผ่านมา เสกถือเป็นศิลปินร็อกที่มีบทบาทสำคัญกับวงการเพลงไทย ฝากผลงานเพลงฮิตเอาไว้มากมาย เช่นใจสั่งมา ฝนตกที่หน้าต่าง และอีกหลายสิบเพลงที่ยังคงถูกเปิดอยู่ในคลื่นวิทยุและร้านอาหารทั่วประเทศ ถึงแม้เจ้าตัวจะมีข่าวคราวด้านลบและปัญหาชีวิตส่วนตัวเป็นระยะระยะ แต่เสกก็ยังเป็นไอดอลและแรงบันดาลใจของใครหลายคน โดยเฉพาะเยาวชนและผู้ที่มีความฝันอยากเป็นศิลปิน อย่างไรก็ตามคำพิพากษาที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่เพียงแต่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเสกโลโซเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการยุติธรรมของไทย ที่ยังคงให้ความสำคัญกับหลักนิติธรรม ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือคนดังในสังคมก็ตาม หลังจากนี้ต้องจับตาดูว่าอนาคตของเสกโลโซจะเป็นอย่างไรต่อไป และเขาจะสามารถกลับคืนสู่เส้นทางศิลปินและครอบครัวได้อีกครั้งหรือไม่ ซึ่งคงต้องใช้เวลาและการปรับตัวอย่างมาก ในขณะที่แฟนคลับและคนที่รักเขายังคงเฝ้ารอ และส่งกำลังใจให้อย่างไม่ขาดสาย สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับการควบคุมตัวหลังคำพิพากษา มีรายงานว่าเสกโลโซ ถูกควบคุมตัวไปยังเรือนจำทันทีหลังศาลอ่านคำพิพากษา โดยทนายความและครอบครัวของเสกกำลังดำเนินการด้วยเอกสาร และการติดต่อขอเข้าเยี่ยมตามขั้นตอนปกติ ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าเสกโลโซอาจได้รับสิทธิลดหย่อนโทษในอนาคต หากมีความประพฤติดีในระหว่างถูกคุมขังตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ ในแง่สังคม เหตุการณ์นี้ถือเป็นกรณีศึกษาสำคัญถึงความจำเป็น ในการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม และยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมว่า การกระทำใดๆล้วนส่งผลกระทบต่อทั้งตัวเอง ครอบครัวและผู้คนที่รักและชื่นชมตัวเองในระยะยาว ทั้งนี้สังคมไทยยังคงเฝ้าติดตาม และหวังว่าเสกโลโซจะสามารถกลับตัวกลับใจ และกลับมาสร้างผลงานดีๆ ให้กับวงการเพลงไทยได้อีกครั้งหลังพ้นโทษในอนาคต